ดวงรายสัปดาห์ของคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ เรื่องการเงินการงานเป็นยังไงบ้าง อุ้ย คนเกิดวันเสาร์ช่วงนี้มันมีความมั่นคงเกิดขึ้นแล้วนะ ในตำแหน่งหน้าที่ แต่จริงๆแล้วคุณอยากจะขยับเขยื้อนไปข้างหน้าอีก step หนึ่ง ก็ยังไม่ได้เต็มที่เท่าที่อยากได้ แต่ผลของมันก็กำลังจะเกิด อาจจะได้รับโชคเล็กๆน้อยๆนะคะ การเงินอะไรเข้ามาเล็กๆน้อยๆ แต่ตัวคุณน่ะอยากจะก้าวกระโดดเปลี่ยนแปลงไปแบบชัดเจนนะคะ ความสำเร็จที่รอคอยที่แบบ มันเหมือนปักธงแล้วมันโอ้ successful อะไรอย่างเงี้ยมันใกล้แล้วล่ะ แต่ยังไม่ใช่ช่วงเวลานี้ มันใกล้เข้ามาเฉยๆนะคะ ยังคงต้องรอคอยไปอยู่เหมือนโปรเจกต์เหมือนโครงการอะไรอ่ะ เหมือนมันยืดไปข้างหน้า มันยังไม่ได้สำเร็จทันทีทันใด แต่ผลของมันคุณเชื่อมั่นได้ว่าผลของมันคุณค่อนข้างพอใจ แต่ให้ระวังปัญหาเดิมๆ ปัญหาบางอย่างที่อาจจะยังไม่ได้รับการแก้ไข ปัญหาอะไรยังจุกจิกยังกวนใจอยู่นะคะ พยายามค่อยๆปรับไปปรับแก้ไข มันใช้เวลานานนิดนึงหรือการไม่ถูกใจไม่พอใจอะไรกับใครนะคะ ต้องได้รับการแก้ไขค่อยๆค่อยๆแก้ไป แต่คุณยังไงคุณก็จะมีความโชคดีเกิดขึ้นนะคะ